ครับ มื้อนี้ช่างมาซ่อม พัดลมครับผม พัดลมหรือหยังก็แฟนบ่เขาเอิ้น เอิ้นแฟนติ <laughs> ภาษาอังกฤษ
อืม
ช่างแหน่นะให้ครับผม นี่ครับ เลือกใช้ได้นะครับเด้อ เลือกใช้ได้ ตลอดเวลาครับผม
พุ่นน่ะ ถ่ายรูปอย่างดี
อืม
โอ้
ใส่ก็อย่างดีติ โอ้ย
เด้อสร้าง
มันเป็นอิหยังเนี่ย
ไปต้องการมา
มันเป็นอิหยัง
สาย
สายขาดซื่อๆบ่
สายหลุด
โอ้ สายมันหลุดติ
เขาเสียมนะ
อืม
บ่ได้เสียมก็ มัดเอาตั่ว
<laughs> อยู่บ่ล่ะ
ฮ้วย ก็บ่อยู่อยู่บ่มันบ่ขาดดอก
ลองเดินหมุนบ่ หมุนแล้วบ่
ถ่ายไปก็บ่เห็นดอก
บ่ได้ถ่ายตอนซ่อมเนาะ
เห็นแต่ผู้อื่นติบ่เห็น
<laughs>
<laughs> บ่ได้เป็นหมู่กันบ่เห็นเดะ
อือฮึ
ช่างแม่บ้านนะให้บ่
ครับ
ได้ระบ่อาจารย์แม่
เออ
ถ่ายลง YouTube ก่อนนะ เล็กๆจักหน่อย อืม อือ อ้อ
มาใช้บริการได้เด้อพี่น้องบ้านนาไฮโสด
<laughs> เขาสิว่าเมียช่างเด้เนาะ
สร้างโสดเด้อบ่แม่น
<laughs> เขาสิว่าเมียช่างเด้ล่ะ
บ่แม่นเด้อบ่แม่นเมียสร้างอันนี้โสดอยู่เด้อนี่จ้าโสดอยู่
เนาะช่างเนี่ย <laughs>
ผู้ใดต้องการสนใจมาโลดในบ้านนาไฮ
คือสมกันแท้วะ <laughs> เขาสิว่า
อืม พากไปจั่งซั้นบ่
<laughs>
มันถุงจังได้อาจารย์แม่เพิ่นโลสิตาย
<laughs> แต่เนี่ยเราสิตายติ ลองเบิ่ง โอ้ติดแล้วครับเจ้าเจ้า
เรียบร้อยตัว
ใส่ได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว อืม เฮ็ดหยัง